ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลินบ่าวสนลำเพลิน Official มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ยาม ก่อนเที่ยงนะครับผมเนี่ยมาดูคลิปนี้ก่อนเที่ยงนะครับผม ผู้ใดเนาะมาเสียงบทเสียงดงเสียงดังอยู่แถวนี้เนาะ โอ้ยเนาะคักเนาะพี่น้องพี่เอกกรรชัยมาถึงแล้ว โอ้เนาะมาถึงก็โดน
เมื่อวานสิบเก้าคลิป
โอ้ยเนาะ พูดไปได้ยังไงสิบคำไปได้ยังไงสิบเก้าคลิป ทำเท่าไหร่คุณก็ดูของคุณผมทำเท่าไหร่ก็ดูหลักร้อย
อ่ะก็เป็นนะ
ผมก็ต้องขยันทำวันละห้าหกคลิปก็พอ
เดี๋ยวเสร็จนี่ก็จะอาบน้ำแล้วก็จะลุยละ
นี่ครับพระเอกกรรชัยสุดหล่อ
เดี๋ยวรถ
เออเอา
เออถ้ามันลงร่วมมันก็ยังชั่วนะ
อืม อย่าทำเยอะพอทำเยอะจะเหนื่อยคนขับ
ไม่หรอกมันกลางคืนมันนอนตั้งแต่ผมเมื่อคืนผมนอนตั้งแต่สองทุ่มนะ ตื่นขึ้นมาเที่ยงคืนลืมเอากุญแจไปให้ไง
อืม
<laughs> ตื่นขึ้นมาเที่ยงคืนหือ
อืม
ตาไว้ถูกกุญแจเอ้าผมไม่ได้กุญแจรถไปให้
ไป อืม พาไปดูสนาม
เพราะกันชัยดีกว่า พอดีปวดเยี่ยวเลย
อ๋อวันนี้รถเครื่องปั่นไฟมาเร็วจังวะ
งงมาก
โอ้ทุกทีรถตะหนุ่ยจะมาถึงก่อน
ไม่ไม่มันเปลี่ยนคนขับเลยไง
คนขับเขาฝ่ามา
คนขับนี่ก็รู้ทางไง
เอามันมาทางนี้ดิมันไม่ได้มาทางนี้ดิ จะมาทางมุกป่ะ มาสุดมุกแล้วก็วิ่งยาวมาเลย
ก็ พออยู่ศรีสะเกษเลี้ยวเข้ามุก
เลี้ยวซ้ายอะ
เลี้ยวซ้ายก็วิ่งยาวอย่างเดียวมุก
แล้วก็มาชนสามแยกเลี้ยวซ้ายอีกทีนึง ตรงปั๊มบีพีอ่ะ ใช่ป่ะ
ผมก่อนผมแวะเติมเนี่ยผมคิดว่าข้างในมันไม่มีเนาะไม่มีปั๊มปตทเนาะ
ไม่ ผมมาเติมน้ำมันนี่ ผมเติมมุกนี่แล้วผมถึงแยกสี่แยกแรกเห็นไหมก่อนจะเข้ามุกผมเลี้ยวขวา
ตอนนั้นน้ำมันผมเยอะเนาะ
แล้วไปเลี้ยวซ้ายไปเติมปั๊มบีพีผมต้องไปรูดปั๊มเลย
ผมน้ำมันผมเยอะเนาะตอนนั้นเติมไม่ได้
ไม่ใช่เงินคุณใช้เงินสดผมใช้บัตร
ผมเติมตรงนั้นไม่ได้น้ำมันยังเยอะอยู่
นี่ครับพี่น้อง
น้ำมันผมก็ตอนใช้ตอนถังมา
อันนี้คือบรรยากาศที่โรงเรียนนะครับผม โรงเรียนชุมชนบ้านพุ่มแกครับผมเนี่ย อยู่โรงเรียนบ้านพุ่มแกนะครับ ตอนนี้รถเครื่องปั่นไฟมันมาถึงแล้วครับพี่น้อง เจ้าคือขับเร็วแท้ มา
นั่นน่ะที่ผมเสร็จ
สะอ้อนหลายครับพี่น้อง
เข้าไปแล้วก็ไม่ได้
นี่ตอนก่อนเที่ยงเที่ยงนะครับผมบรรยากาศเนี้ย ตอนก่อนเที่ยงเที่ยงนะพี่น้องผมจะพาชมบรรยากาศ คนขับไปใส่วะ ตาประวัติการเนี่ยนี่รถเครื่องปั่นไฟมาก่อนเขานี่ โอ้ คือมาเร็วเท่
สวัสดีครับป้า
ออกมาจากโมง
พอว่าพร้อมกันด้วย
ทุกขั้นน่ะนะ
บ่แล้วมาก่อนหมู่บ่แล้ว
ว้า
คนกับตัวค้ำไหม ตัวค้ำเก้าอ่ะ
เจ้าภาษาใดนี่
ก็มาเต็มนี่ล่ะเต็ม
มุกดิ
ไปติดต่อกันนะ
สิบสองนี่ดิยิงยาวมาถึงมุกก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายมานะ ยังงงรู้เครื่องปั่นไฟขึ้นมาเร็วเด้
ไว้อากาศพอดีเบิ่งเรือเบิ่งฝนนั่นที่อยู่บ่อยู่
เจ้าบ่ได้เก็บไว้ที่ดิ
เก็บไปแล้ว
อ๋อเป็นเรียกเอามา
มันเลิกเลิกมันนี่มันเลิกเกินนี่มันเลิกเอ็นมันทำได้หกโมงอยู่แล้วเหรอเลิก
ตีห้าดิอ๋อ นี่แล้วเดี๋ยวเจ้าก็ขยับขึ้นไปจอดว่าในเขาลงเบิร์ดก่อน
เออนั่นแหละเออนั่นแหละก็
นะฮะที่มันหายไปนี่
เออหาที่ก่อนไม่เดียวที่เนาะ
ฮะ
หาที่บ่
เมียนี่ตรงนี้แล้วหลังนี่ตรงนี้หลังไว้ที่นี่
ที่หลังไม่ดี
แม้นเดี๋ยวเจ้าเต้าต้องขึ้นบนโล่งแต่จะเพิ่งเข้า
เออ
ให้รถเข้าขึ้นก่อนเดี๋ยวรอลูกพี่เจ้านั่นแหละ ลูกพี่เจ้าจัดแจ้ง
มาโดนแล้วติดแต่
ผมมาถึงอ่ะ
เออ
ให้จริงๆอ่ะถึงนี่ประมาณสักหกโมงเช้าอะไรออกตีสามผมมาเลย
เออตาม
ออกผมเหยียบมาผมไม่ได้มาเร็วแปดสิบ
ฝนตกไหม
เจอนิดหน่อย
โอ้ตกอย่างแรงเลย
ผมแปดสิบเก้าสิบไม่ได้รีบเลย
ครับ
มาจอดนอนอยู่ครึ่งชั่วโมงไม่ไหว กินยาแก้เส้นแล้วมันกินยาแก้เส้นแล้วมันมันมันไม่ไหวไง
เออง่วง
กินแล้วมันแบบ เรากินไปแล้วเรานอนไปสามสี่ชั่วโมงมัน
บูบ้าบูบ้าไปเลย
แล้วขับมามันเริ่มง่วงง่วงมันนอนอยู่ ก่อนถึงไอ้ไอ้ดงหลวงอะ ปั๊มบีพีก่อนถึงดงเหลืองอะอ่ามาจอดนอนอยู่นั่นสัก ยี่สิบนาทีตื่นอ่ะถ้าครึ่งชั่วโมงตื่นมามันหกโมงกว่าก็เลยออกมามาเติมน้ำมันอยู่มุก ก็เข้ามา
ออกมาเจ็ดโมงแล้วเจ็ดโมงกว่า
สามสี่ชั่วโมงเร็วเหมือนกันเลย นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศ ครับผม นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวแชมป์พี่น้อง เออก๋วยเตี๋ยวแชมป์ เออแม่คุณคู่งามแต่ โอ้ยของ อ้าวปูกระโดด ขาปูกระโดดแล้ว โอ้ของกินครับ อ่าพี่น้อง
ซองอยู่ มันเย็นแน่จักหน่อย
เอ้ย อ่า ไก่ย่างส้มตำพี่น้อง โอ้ กำลังย่างแล้วครับไก่ โอ้ยเนาะ อันนี้ล้วงไหครับ ล้วงไหพาโชค โอ้ยเนาะ โอ้ลูกปิงปอง
อ่าสอยเป็นลูกสอยดาวนะคะ ลูกละยี่สิบบาท
โอ้ลูกละยี่สิบได้ตู้เย็นแล้วเอากลับบ้านเลยครับพี่น้อง
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เอาใส่รถตู้กลับบ้านเลยพี่น้อง <laughs> นี่เนี่ยลูกปิงปอง ลูกปิงปอง
อะไรทำนองนี้ใช่ไหมคุณ คุณพูดน้องพูดผิดเลยนะ
เอารอบอย่างนี้เลยดิ เอาจากร้อยหลังก็สีเจ้า ร้อยแผ่นได้ถึงบ่
ว่าถึงหกสิบแผ่น
เอา
แต่ยาวสี่เมตร
พอจะเป็นยาวสี่เมตร รอบไม่นี่สิ
บ่บ่ ว่าจะถามกรรมการ
ปิดนี่ก็พอแล้วมั้ง นี่นี่นี่มันต้องปิดนี่แหละ นี่ครับพี่น้อง
ผมผมตั้งตู้คุณ
คนอยากไปจะคนบ่จะไปตั้งตู้คน
ตั้งตู้ตรงหน้างาน
ตรงหน้าน้องเข้าเลยคุณบอก
เขาตรงนั้นเลย
อ๋อมีตู้ใช่ไหมคะ
มันมีตู้ให้เรียบร้อย
ก็แล้วแต่
เอาก็พวกคน
แบบว่าเป็นเขาเรียกไงเป็นซองที่ว่าให้นั่งขาย
เพราะว่าคน
ไปเดินไปดูเลยครับ
ที่หนูดูใน YouTube มันจะเป็น
เขาจะเป็นห้องขายบัตร เป็นห้องขายบัตร
เคยเห็นใน
อ่าเป็นห้องขายบัตร
อยู่พุ่นแล้วคือเขาว่าอะไรเขาย่างเขาเลยความหมายเพิ่น
คือมันเก็บประตูประตูโค้งพอดี
ขายมานี่เราเราปิดแล้วนี่ปล่อยนี่เรากั้นกั้นต่อไปเลย
ครับ
เออเข้ามาแล้วก็ให้เจ้าย่างเขาไปเลย
เอาไว้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นฝ่ายปกครองที่เขาจะมานั่งกินมันเกี่ยวอะไรกันไหมตรงนี้เนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เนาะ แบบนี้เนาะ
ถ้าล้อมล้อมไอ้ลวดหนามมานะให้พี่
อ๋อโอเค
อ่าลวดหนามมาปิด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 ไปเลย
ปิดไปเลย
ปิดยาวเลย
เบิดแล้ว ด้านคุณยังไม่ได้ล้อมเลยต้องรอวิธีขึ้น ต้องตีต่อจากตู้ลำโพงมาอีก
เพราะเพราะมันล่อรถแล่นเขาจะก้อนทั้งนั้น
ครับนั่นแหละ
อ้อมยังไม่ได้เพราะว่าต้องรถแล่นเขา
เอาสั่นบอกเอาแบบนั้นได้ ไม่ก็เพราะว่าเพื่อนบ่มีสังกะสีที่ที่อันนี้แล้วเออขายก็คือขายอยู่ตรงนู้นมันจะเป็นห้องขายบัตรค่ะคือเข้าไปดูในยูทูบ
เข้าใจจบแล้วนี่มันเขาเปิด
ไม่ไม่อ้อมนี่อ้อมตีไปเลยนี่อ้อมเขตแนว
ว่าครับตรงตัวนี้บ่ต้องอ้อม
อ้อม
หมดเลยเขาเก็บคนเดียวเลย
อ๋อ
จบเลยเนี่ยมันมันมันครับ
มันบ่จบกับมันเข้าได้เบิด
โอ้มันเข้าได้ได้ทำ
มันเข้าได้จ้ะ
สังกะสีผมมันบ่พอที่บัด
นี่
เจ้าคือจะอ้อมไปเท็กซัส
นี่อาจารย์
ท่านอาจารย์ทำผลบอกรอบมานี่มาทำนี่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกรอบหมดวัด สังกะสีมันเหมือนกับปัญหาตัวนี้
อ๋อถ้าอย่างนั้นมันคนเข้าได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ
นี่มันต้องปิดแค่ตรงนี้นี่
เออ
นี่ปิดตรงนี้ ปิด
ท่านบ่ได้ปิดเบิดน่ะได้
ซื้อบัตรเข้านี่เขาเขาไม่ข้ามเข้า
นี่ครับคลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฝากกดติดตามช่องผสมน้ำพลเชื่อ